ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงช้างศึกสตอรี่นะฮะเมื่อทีมชาติไทย U17 ปีมีโอกาสจะเป็น Golden Generation ในยุคนี้นะโดยเชื่อได้เลยนะว่าตอนนี้กระแสแฟนบอลของทัพช้างศึกกำลังจับจ้องฉายแสงไปที่ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีซึ่งพวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงการเก็บตัวเตรียมทีมอยู่ที่ PTT Stadium บริษัทปตท.จำกัดมหาชนจังหวัดระยองเพื่อเตรียมที่จะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี 2025 โดยเป้าหมายของทีมชุดนี้คือการคว้าตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีที่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้ให้จงได้ แม้ว่าการอยู่กลุ่มเดียวกับทางด้านของอุซเบกิสถาน ซาอุดิอาระเบียและก็จีนดูจะเป็นอะไรที่หนักหนาเอาการ แต่ด้วยความที่ทีมชุดนี้มีผลงานที่น่าประทับใจจากศึกชุด U16 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2024 ต่อยอดมาจนถึง U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบคัดเลือกที่ทัพช้างศึกชุดนี้เล่นกันแบบได้ใจแฟนบอลด้วยการเปิดหัวเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปได้ 2-0 ต่อด้วยการชนะบรูไนไปได้ 19-0 ก่อนจะปิดจ็อบด้วยการแซงชนะอินเดียไป 3-2 ผ่านเข้าสู่รอบฐานะแชมป์กลุ่มซึ่งการทำผลงานได้ตามเป้าหมายพร้อมกับฟอร์มการเล่นที่น่าสนใจบวกกับมีผู้เล่นที่โดดเด่นพร้อมกันหลายคนทำให้ทีมชุดนี้ถูกมองว่ามีโอกาสที่จะเป็น Golden Generation ยุคต่อไปที่จะทำผลงานที่จะคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลเยาวชนโลกโดยหนึ่งในคนที่ต้องยกเครดิตนั้นให้ก็คือเสด็จเจเด็ดมีลาภ กุนซือที่โด่งดังในจากฟุตบอลนักเรียนเยาวชนมาอย่างยาวนานก็ยังคงแสดงถึงศักยภาพการเป็นโค้ชนักปั้นนักเตะเยาวชนเหมือนกับสมัยอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาเมื่อ 25 ปีก่อนด้วยการปลูกฝังแนวความคิดแก่นักเตะว่าต้องการกระหายชัยชนะมีความเป็นนักสู้ต้องช่วยทีมไปด้วยกันทั้งเกมรุกและก็เกมรับและด้วยแนวความคิดนี้ทำให้เขาปลุกปั้นแข้งฝีเท้าฉกาจส่งออกไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วมากมายเช่นสินทวีชัยหทัยรัตนกุลสุรีสุขะณัฐพรพันฤทธิ์พิภพอ่อนโมและก็นิติพงษ์ไสยสิทธิ์นะฮะจนตอนนี้เจเด็ดมีลาภเองก็ยังคงนำแนวความคิดในการสร้างแข้งไทยตามแบบฉบับของตนมาปรับใช้กับนักเตะหน้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามาทดแทนแข้งรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งดนุพลบุภากองกลางจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีและก็3นักเตะจากรั้วโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยทั้งปรเมศพระอองดีชัยวัฒน์เงินมารวมไปถึงจอมพลหอมบุญมานอกจากทางด้านนี้แล้วยังมีนักเตะไทยที่น่าจับตามองหลายรายที่กำลังเดข่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งชิษณุพงษ์บุญมากพิรดาบราสวัสดิ์และก็ภูทะเนศสมจิต รวมถึงทีมชุดนี้ยังมีขุมกำลังที่หน้าใหม่ที่น่าจับตามองที่มีโอกาสเข้ามาเป็นทางเลือกเพิ่มเติมให้กับทัพช้างศึกในอนาคตไม่ว่าจะเป็นภูประพีสิริบุญญานนท์ผู้รักษาประตูจากโรงเรียนคาจิมะกักคุเอ็นสุภดิษฐ์สุขนินจาก FC เมชในลีกเดอร์ของฝรั่งเศสและก็สองนักเตะที่ค้าแข้งบนเกาะอังกฤษอย่างไคชรอกองหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 15 ปีจากนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็ซิวาแม็กเซสกองหน้าลูกครึ่งไทยเวลวัย 14 ปีจากคณะของแมนเชสเตอร์เด็ดในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้เรียกว่า Golden Generation นะฮะจะเกิดขึ้นในยุคนี้หรือไม่ก็ฝากไปติด Hashtag เชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูทีมชาติไทยชุด U17 ปีกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจอสาเหตุแล้วทำไมเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาถึงไร้ชื่อกับทางด้านของเอฮิเมะ FC ในครั้งนี้ โดยหลังจากที่ศึกฟุตบอล J2 ในฤดูกาล 2025 เปิดฤดูกาลนะฮะ ปรากฏว่าเอกนิษฐ์ปัญญานรกทีมชาติไทยไร้ชื่อกับทั้งด้านของเอฮิเมะ FC ต้นสังกัดใหม่ของญี่ปุ่น 2 นัดติดต่อกัน โดยทั้ง 2 นัดเอฮิเมะ FC ก็พ่ายคาบ้านให้กับทางด้านของคู่แข่งทั้ง 2 นัด ล่าสุดนั้นมีการรายงานจากทางด้านของฝั่งญี่ปุ่น สาเหตุที่เอกนิษฐ์ปัญญานรกตัวเก่งจากประเทศไทยไม่มีชื่อกับทีมในครั้งนี้นั้น เนื่องจากว่าร่างกายของเจ้าบุ๊กยังไม่ฟิต 100% แต่ตอนนี้บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานรกทีมชาติไทยใกล้จะฟิตสมบูรณ์แบบเต็มร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงสนามเกมแรกกับต้นสังกัดใหม่ที่ญี่ปุ่น ประเดิมเกมแรกบนศึก J2 โดย คิโยทากิฮิชิมารุนะฮะกุนซือใหญ่ของทีมยืนยันแล้วว่าเจ้าบุ๊กนั้นคือตัวหลักของทีม และเมื่อฟิตเต็มที่เขาก็จะเป็นตัวเลือกแรกอย่างแน่นอนในครั้งนี้สำหรับทางด้านของโปรแกรมนัดถัดไปของเอฮิเมะ FC ในศึกทางด้านของ J2 แมตช์ week ที่ 3 ต้องบุกไปเยือนทางด้านของมิโตะฮอริฮอคทีมอันดับที่ 9 ของตารางคะแนนที่มี 3 แต้มจากทั้งหมด 2 นัดชนะไป1 แพ้ไป 1 ในครั้งนี้ โดยการแข่งขันนะผมทางด้านของจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมณสนามเคเดอะกิงสเตเดียมมิโตะเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงส่งแรงใจแรงเชียร์ช่องการถ่ายทอดสดฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ 20 ปีพบกับทีมชาติออสเตรเลียโดยทางด้านถ่ายทอดสดนะฮะทางด้านของเพจ FA Thailand ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์เวลา 14:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดอายุ 20 ปีนะฮะเตรียมที่จะลุยศึก Four Nation Tournament 2025 ที่ประเทศออสเตรเลียโดยทีมชาติไทย U20 ปีพบกับทีมชาติออสเตรเลียชุด U20 ปีวันที่ 15 กุมภาพันธ์เวลา 14:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามไดกินพาร์คออสเตรเลียถ่ายทอดสดทางเพจ FA Thailand ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะวันนี้ช่วงบ่าย 2:30เป็นต้นไปก็ฝากมาให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสรุปผลชุด U20 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบ 8 ทีมพร้อมกับตัวแทนในการลุยฟุตบอลโลกในครั้งนี้โดยการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 2025 ที่ประเทศจีนได้ 4 ทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสรุปผลการแข่งขันในศึก U20 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบ 8 ทีมสุดท้ายไม่ต่อไปนี้ทีมชาติออสเตรเลียชนะทีมชาติอิรักไป 3-2 ทีมชาติซาอุดิอาระเบียชนะทีมชาติจีนไป 1-0 ทีมชาติอิหร่านเสมอกับญี่ปุ่นนะฮะ 1-1 และก็ญี่ปุ่นชนะโดยจุดโทษ 4-3 ทีมชาติเกาหลีใต้เสมอทีมชาติอุซเบกิสถาน 3-3 เกาหลีใต้ชนะโดยจุดโทษไป 3-1 สำหรับ 4 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนั้นประกอบไปด้วยออสเตรเลียซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น และก็เกาหลีใต้ โดยทั้ง 4 ทีมจะได้สิทธิ์เป็นตัวแทนของทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี 2025 ที่ประเทศชิลี ระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 19 ตุลาคมกันต่อไป ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศเกาหลีใต้จะเจอกับซาอุดิอาระเบียในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ในครั้งนี้ เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอริสดายุทธการหวังจะช่วยบอลหญิงไทยU20 ปีชนะออสเตรเลียในครั้งนี้ให้จงได้ โดยเมื่อวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามฝึกซ้อม AIS 3 ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติออสเตรเลียฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนจะดวลกับทีมชาติออสเตรเลียชุด U20 ปีเพื่อจะหาทีมเป็นแชมป์ฟุตบอลหญิงโฟเนชั่นทัวร์นาเมนต์ 2025 ที่ประเทศออสเตรเลียซึ่งทีมชาติไทยและก็ออสเตรเลียชนะมาทั้งคู่ใน 2 เกมที่ผ่านมาทำให้มีทั้งหมด 6 แต้มเต็มการฝึกซ้อมครั้งนี้โค้ชหนึ่งหนึ่งวรทัยศาสตร์ทองเวียนกุนซือของทีมเน้นไปที่วิธีการเล่นที่จะใช้ในเกมกับออสเตรเลียก่อนที่จะปิดท้ายด้วยลูกตั้งเตะใช้เวลา1ชั่วโมง30 นาทีโดยหลังการฝึกซ้อมอาริชดายุทธกาศนะฮะ ประกาศหลังชบาแก้วU20 ปีเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ทีมของเรานั้นพร้อมเต็ม 100% แล้วที่จะพบกับออสเตรเลียส่วนตัวอยากจะเป็นแชมป์และก็เอาชนะพวกเขาให้จงได้ถึงเขายิงได้เยอะกว่าก็จริงแต่เรานั้นจะรับมือกับเกมรุกของเขาให้ได้ดีที่สุดช่วยกันเล่นช่วยกันทั้งทีมเพื่อจะเป็นแชมป์รายการนี้ออสเตรเลียเป็นทีมที่ดีและก็แข็งแกร่งส่วนตัวคิดว่าจะสู้กันได้อย่างสนุกพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่สนุกเป็นอย่างมากขอกำลังใจจากแฟนบอลทุกคนช่วยเชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยU20 ปีกันเยอะๆกันด้วยนะครับอริสตาได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุด U20 ปีจะพบกับ ทีมชาติออสเตรเลียชุด U20 ปีในศึกโฟร์เนชั่นทัวร์นาเมนต์ 2025 นัดสุดท้ายวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์เวลา 14:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยณสนามแดกินพาร์คประเทศออสเตรเลียถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook FA Thailand ช้างศึกและก็ YouTube ช้างศึกในขณะนี้ และนี่ก็เป็นที่เดินข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ